เมื่อไหร่ความรักจะชัดเจนคะ
มันจึงเป็นความรัก ที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์
ขอให้ไพ่ทำนายด่วนค่ะ เมื่อไหร่ความรักจะชัดเจน
ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรัก
สวัสดีค่ะหมอดูโอ๋เล็กนะคะ คนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้เลยค่ะนะคะ
ที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
หลายคนอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ความรักนี้จะชัดเจนเนาะ
จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดชัดสักวัน
มาดูค่ะไพ่สองกองค่ะ เลือกกองที่หนึ่งกับกองที่สองนะคะ คนไหนเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ มาฟังคำเฉลยค่ะ
มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางๆ
กองที่หนึ่งค่ะเมื่อไหร่ความรักครั้งนี้จะชัดเจนขอนะคะขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ
ข้างในใจของฉันเพี ยง คนเดี
อืม
ยว
ขอไพ่หกใบค่ะนะคะ ขอไพ่หกใบนะคะ
ทุกครั้งที่มือของเรานั้นได้มาสัมผัส
หนู ไม่ต้องกลัวค่ะ
ทุกครั้งที่เธอนั้นบอกความลับให้ฉันฟัง
รอประมาณอีกสามเดือนเดี๋ยวมันก็ชัดเจนแล้วค่ะ
รู้ไหมว่าหัวใจของฉัน แทบละลายอยู่ตรงนั้น
มันเริ่มดีแล้วค่ะหนูนะคะ
แต่ที่ที่ฉัน
เดี๋ยวนะคะ ถ้าอยากชัดเจนชวนเขาไปเที่ยวหน่อยนะคะจากร้ายจะกลายเป็นดีนะ
นั้นไม่ใช่ เพียงคนเดียว
ตอนนี้เขากำลังหาความมั่นคงกับ
ที่ได้รักเธอ
ความรู้สึกตัวเองนะคะ เขาเดี๋ยวเอาจริงนะ ความรักครั้งนี้ยังไงก็ต้องชัดเจนนะคะ เพราะเขาก็เริ่มแล้วแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋อโอเค เราโอเคนะ เขาเราเริ่มตอบโจทย์แล้ว เขารู้สึกว่าเราเริ่มตอบโจทย์ในชีวิตเขาหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวมันก็ชัดเจนหนู ครั้งนี้โอเคหนูคะยังไงก็ต้องชัดเจนค่ะ ไม่นานหรอกค่ะ ไม่เกินรอสามเดือนค่ะ กองที่สองเมื่อไหร่รักครั้งนี้จะชัดเจนคะ เมื่อไหร่รักครั้งนี้จะชัดเจนคะหนู หนูคะ รักครั้งนี้นะคะ คนนี้เขาเป็นคนที่เรื่องเยอะเรื่องมากเนาะ พยายามหาคน perfect ตลอดเวลาเนาะ บอกเลยค่อนข้างจะชัดเจนยากค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่คาดหวังสูงมาก ไม่รู้เขาคิดว่าเขาเป็นเทพบุตร หรือเขาไปคิดว่าเป็นเทพธิดานะคะ พยายามค่ะ เขาเป็นคนที่พยายามนะคะ พยายามหาคนรอบๆตัวของเขาอะค่ะ หาดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดอะค่ะนะคะ เพื่อมาสร้างความชัดเจนอะเอาเป็นว่าตอนนี้เขายังไม่ชัดเจนกับเราง่ายๆหรอกนู่นนะคะนะคะ เราต้องพยายามคบเขาเขาผ่านไปให้ได้อีกสี่เดือน ถ้าเราสามารถคบกับเขาคุยกับเขาผ่านให้ได้สี่เดือน ความชัดเจนจะปรากฏมากขึ้น แต่บอกเลยว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบความ perfect ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ perfect อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะคบคนนี้ดูดีๆนะหนู คบคนนี้ดูดีๆนะคะหนู บอกแล้วคนนี้เรื่องเยอะเรื่องมาก และเป็นคนที่ถ้าเกิดใครให้นะคะ ใครให้ผลประโยชน์เขาได้ หรือนำพาเขารวยขึ้น ดีขึ้น หรือเปย์เขาได้ หรือทำให้ฐานะการงานเขาดีขึ้น การเงินเขาดีขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาจะเลือกคนนั้น และเขาเป็นคนที่ถ้าคนไหนดีกว่าเขาพร้อมไปจากเราเสมอนะหนู คนนี้ไม่โอเคนะ ถึงชัดเจนไปก็ไม่ดีนะคะหนูขา